นายกรัฐมนตรีเยี่ยมชมพื้นที่เตรียมการก่อสร้างโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์เขื่อนขุนด่านปราการชลจังหวัดนครนายกหวังดึงดูดนักท่องเที่ยวเพิ่มตั้งเป้า สองแสน คนต่อปี กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เตรียมแผนจับมือ เก้า หน่วยงานภาครัฐและเอกชนลงนาม เอ็ม โอ ยู ร่วมขับเคลื่อนแผนโซนนิ่งสินค้าเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ขอให้เกษตรกรลุ่มน้ำเจ้าพระยาบางพื้นที่เลื่อนการเพาะปลูกออกไปหลังพบปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำมีต่ำกว่าเกณฑ์และประกอบกับฝนทิ้งช่วง นายวราเทพรัตนากรมอบนโยบายแก่กรมการข้าวเน้นทำงานแบบบูรณาการสร้างความเข้มแข็งให้กับชาวนาเพิ่มผลผลิตคุณภาพข้าวส่งออก กระทรวงพาณิชย์เดินหน้าเร่งระบายข้าวแบบ จี ทู จี มากกว่า สิบ ล้านตันพร้อมขายผ่านตลาดซื้อขายสินค้าเกษตรล่วงหน้าอีก หนึ่ง ล้านตันเตรียมร่วมกับ สาม สมาคมชาวนาตั้งคณะทำงานปรับปรุงหลักเกณฑ์โครงการรับจำนำข้าว อธิบดีปภชี้แจงกรณีมีข้าวสารเน่าในถุงยางชีพที่แจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัยจังหวัดพังงาเกิดจากกระบวนการขนส่งที่มีระยะทางไกล สำนักงานธรณีวิทยาสิ่งแวดล้อมขอนแก่นลงพื้นที่เก็บตัวอย่างดินหลังพบดินปะทุไฟลุกที่บึงชวนระบุเกิดจากเศษวัชพืชที่ขุดลอกจากบึงมาทับถมจนเกิดเป็นการสันดาป สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการชั่วโมงเกษตรค่ะ กลับมาพบกับดิฉันวิภาพันธ์ไวทยาวานิกุลเช่นเคยนะคะ พบกันทุกวันเลยนะคะ ทาง MOAC TV แห่งนี้แหละค่ะ และก็อีกหนึ่งช่องทางสำหรับคุณผู้ชมที่จะรับชมเราได้นะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ เอ ซี ที วี ดอท คอม นะคะ ก็สามารถที่จะชมรายการของเราสดๆได้ผ่านอีกหนึ่งช่องทางนะคะ วันนี้ก็เช่นเคยค่ะ ยังมีเรื่องราวมากมายเลยนะคะ ที่จะให้คุณผู้ชมได้ติดตามเรียกว่าเป็นประเด็นต่อเนื่องมาหลายเรื่องเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยไปดูเรื่องของท่านนายกรัฐมนตรีกันก่อนค่ะ ไปเยี่ยมชมพื้นที่นะคะ เพื่อเตรียมที่จะมีการปรับภูมิทัศน์เพื่อการท่องเที่ยวของเขื่อนขุนด่านปราการชลที่จังหวัดนครนายกค่ะ โดยท่านนายกรัฐมนตรีก็ตั้งเป้าไว้นะคะ ว่าจะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาท่องเที่ยวได้มากถึง สองแสน คนต่อปีค่ะ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมคณะได้เดินทางไปเยี่ยมชมโครงการพัฒนาเขื่อนขุนด่านปราการชลอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกซึ่งเป็นโครงการในพระราชดำริเพื่อช่วยบรรเทาอุทกภัยในลุ่มน้ำนครนายกและเก็บกักน้ำสำหรับการเกษตรอุปโภคบริโภคตลอดจนแก้ไขปัญหาดินเปรี้ยวโดยมีนายสุรชัยศรีสารคามผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกข้าราชการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องตลอดจนประชาชนจังหวัดนครนายกให้การต้อนรับ โอกาสนี้นายกรัฐมนตรีได้เยี่ยมชมพื้นที่เตรียมการก่อสร้างโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์เพื่อสร้างความร่มรื่นเขื่อนขุนด่านปราการชลประกอบด้วยสี่โครงการคือโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์เพื่อสร้างความร่มรื่นเขื่อนขุนด่านปราการชลโครงการก่อสร้างแหล่งเรียนรู้เชิงปฏิบัติการทางวิศวกรรมแหล่งน้ำและเทคโนโลยีการสร้างเขื่อนโครงการก่อสร้างอาคารชมวิวและทัศนียภาพอ่างเก็บน้ำเขื่อนขุนด่านปราการชลและสิ่งก่อสร้างประกอบโครงการพัฒนาและเพิ่มศักยภาพการบริการในการท่องเที่ยวหัวงานเขื่อนขุนด่านปราการชลซึ่งจังหวัดนครนายกได้ขอสนับสนุนงบประมาณในการประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่อย่างเป็นทางการณจังหวัดฉะเชิงเทราเมื่อวันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมงบประมาณหนึ่งร้อยล้านบาท รวมถึงโครงการอื่นๆตามแผนแม่บทการพัฒนาพื้นที่บริเวณเขื่อนขุนด่านปราการชลโดยเฉพาะโครงการพัฒนาเขื่อนขุนด่านปราการชลเพื่อพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดนครนายกประกอบด้วยสี่แผนงานจำนวน ยี่สิบห้า โครงการงบประมาณ หนึ่งพันสี่สิบสอง ล้านบาทระยะเวลาในการดำเนินงานนะคะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศอย่างเช่นการนั่งเรือชมต้นไม้ท่องเที่ยวเชิงผจญภัยซึ่งในแต่ละปีจะมีนักท่องเที่ยวประมาณ หนึ่งล้านสองแสน คนสร้างรายได้ สองพันสองร้อย ล้านบาทและการพัฒนาเขื่อนขุนด่านปราการชลที่ต้องการยกระดับการท่องเที่ยวให้ได้มาตรฐานสากลตั้งเป้านักท่องเที่ยวที่ หนึ่งล้านสี่แสน คนเพิ่มรายได้ สามร้อย ล้านบาทต่อปีหากสามารถดำเนินโครงการนี้สำเร็จซึ่งคาดว่าจะทำให้มีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นถึง สองแสน คนต่อปีค่ะ ต่อจากนั้นนายกรัฐมนตรีได้เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์เขื่อนขุนด่านปราการชลและนิทรรศการต่างๆที่จังหวัดจัดขึ้นอาทินิทรรศการแผนแม่บทการพัฒนาขุนด่านแลนด์ศูนย์ซิลิคอนวิลเลจองครักษ์บ้านนาการพัฒนาเมืองเชิงพาณิชย์ของ ไอ ซี ที ศูนย์การแพทย์พยาบาลสิรินธรเอเชียเมดิคอลฮับโครงการจังหวัดอัจฉริยะโครงการพัฒนาเครือข่ายเส้นทางสำนักงานบำรุงทางจังหวัดนครนายก โครงการขยายถนนของสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดนครนายก รวมทั้งรับชมการสาธิตการทำงานของระบบจังหวัดอัจฉริยะต้นแบบจังหวัดนครนายก Smart Province นครนายก เจ็ด ระบบ ตลอดจนพบปะและทักทายกับประชาชนที่มารอต้อนรับเป็นจำนวนมากค่ะ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ เตรียมแผนจับมือกับ เก้า หน่วยงานค่ะ ทั้งภาครัฐและเอกชนนะคะ เซ็น เอ็ม โอ ยู ในเรื่องของการพัฒนานโยบายโซนนิ่งพื้นที่เกษตรค่ะ นายยุคลลิ้มแหลมทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เปิดเผยว่าความคืบหน้าการดำเนินการนโยบายโซนนิ่งในขณะนี้กระทรวงเกษตรกำลังผลักดันเพื่อให้เกิดการปฏิบัติในพื้นที่ตามที่ได้ประกาศเขตความเหมาะสมการปลูกพืชแล้ว สิบสาม ชนิด ปศุสัตว์ ห้า ชนิด และประมง สอง ชนิด โดยในเร็วๆนี้กระทรวงเกษตรจะลงนามบันทึกความร่วมมือกับหน่วยงานภาคเอกชน ภาคเกษตรกร และหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องอีก เก้า องค์กร ได้แก่สมาคมผู้ผลิตอาหารสัตว์ไทย สมาคมโรงงานน้ำตาลทราย สมาคมปาล์มน้ำมันและน้ำมันปาล์มแห่งประเทศไทย กระทรวงมหาดไทย กระทรวงพลังงาน กระทรวงอุตสาหกรรม กระทรวงพาณิชย์ กระทรวงคมนาคม ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนนโยบายการบริหารจัดการ เขตการผลิตสินค้าเกษตรที่สำคัญหรือโซนนิ่ง ให้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมโดยเร็ว สำหรับการลงนามความร่วมมือดังกล่าวนะคะมีเป้าหมายที่สำคัญเพื่อให้ผู้ที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะในส่วนของปลายน้ำได้เข้ามาร่วมกันกำหนดปริมาณ คุณภาพ มาตรฐาน และราคาที่เหมาะสมของสินค้าเกษตร ให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาด และยังเป็นการช่วยกำหนดพื้นที่การผลิตที่เหมาะสม และมีความได้เปรียบด้านการแข่งขันให้กับสินค้าเกษตร ทางด้านการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต และระบบโลจิสติกส์ด้วย โดยเฉพาะพืชในกลุ่มพลังงานที่มีศักยภาพด้านการตลาดอย่างมาก เช่น อ้อย ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ และปาล์มน้ำมัน และที่สำคัญคือการสร้างให้เกิดความสมดุล และมีเสถียรภาพทางด้านราคา และคุณภาพของผลผลิตสินค้าเกษตรของเกษตรกรในระยะยาว รัฐมนตรียุคลยังกล่าวเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าสำหรับขั้นตอนการดำเนินงานขณะนี้ได้มอบหมายให้นายฉลองเทพวิทักษ์กิจรองปลัดกระทรวงเกษตรพิจารณาจังหวัดที่มีความพร้อมที่จะเริ่มดำเนินการตามแผนใน เอ็ม โอ ยู ที่จะเกิดขึ้นตามที่ผู้ว่าราชการจังหวัดในแต่ละจังหวัดจะมีบทบาทสำคัญในการหารือและวางแผนกับเกษตรกรในจังหวัดว่าจะส่งเสริมให้ปลูกพืชชนิดใดและพื้นที่ใดที่มีศักยภาพและเกษตรกรพร้อมที่จะปรับเปลี่ยน สำหรับสาระสำคัญของบันทึกความร่วมมือในการขับเคลื่อนโซนนิ่งทั้ง สิบ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะร่วมกันประกาศเขตการส่งเสริมการผลิตสินค้าเกษตรที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจพร้อมมาตรการจูงใจและส่งเสริมการผลิตของเกษตรกรเพื่อสร้างรายได้ใหม่ ขณะเดียวกันจะสนับสนุนให้มีการทำ Contract Farming ระหว่างผู้ซื้อและเกษตรกรในหลักเกณฑ์เงื่อนไขและราคาที่เป็นธรรม รวมทั้งความร่วมมือในการรับซื้อผลผลิตจากเกษตรกรและเสริมองค์ความรู้และพัฒนาเกษตรกรให้สามารถผลิตสินค้าเกษตรในพื้นที่ที่เหมาะสมและมีคุณภาพตรงกับความต้องการของแหล่งรองรับผลผลิต และส่วนสุดท้ายคือการสนับสนุนข้อมูลประสานจัดหาโรงงานแปรรูปและอุตสาหกรรมต่อเนื่องที่ใช้สินค้าเกษตรเป็นวัตถุดิบและข้อมูลความต้องการวัตถุดิบสินค้าเกษตรแหล่งรองรับผลผลิตและร่วมกันกำหนดพื้นที่เพาะปลูกด้วย
ก็จะมีการทำเซ็น เอ็ม โอ ยู ร่วมกัน ที่เซ็น เอ็ม โอ ยู ร่วมกันเนี่ยเพื่อที่จะให้แต่ละแต่ละหน่วยงานหรือผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับซึ่งอยู่ทางปลายน้ำนะครับ อยู่ทางปลายน้ำเนี่ยเป็นคนบอกเราว่า ต้องการผลผลิตเท่าไหร่นะฮะคุณภาพเป็นยังไงนะครับแล้วก็ต้องการในช่วงเวลาไหนนะครับซึ่งตรงนี้เองนั้นเนี่ย เราก็จะสามารถที่จะจัดพื้นที่ในพื้นที่โซนนิ่งของเราเนี่ยนะที่เราประกาศออกไปแล้วเนี่ยมาเข้าระบบโดยที่จะให้ท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่เกษตรในแต่ละพื้นที่เนี่ยคุยกับเกษตรกรละ นะครับเพราะตอนนี้เนี่ย เราเริ่มเตรียมการที่จะให้ incentive ต่างๆนะครับในเรื่องจะเป็นเรื่องของในพื้นที่ที่มีการปรับเปลี่ยนอาชีพนะครับเราจะอาจจะมีการเสริมเรื่องปุ๋ยเรื่อง เรื่องเรื่องพันธุ์เรื่องอะไรต่างๆเข้าไปกำกับเข้าไปเสริมตรงจุดนั้นนะครับในส่วนของพื้นที่ที่จะเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตนั้นเนี่ยก็จะต้องทำคู่กันไปเพราะว่าการเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตในพื้นที่ที่ที่มีความเหมาะสมนั้นเนี่ยยิวของผลผลิตเนี่ยมันยังสามารถจะเพิ่มได้อีก แล้วก็ถ้ามีการลดพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมลงไปบางส่วนนะครับก็จะทำให้ผลผลิตของข้าวนะครับหรือผลผลิตของของของสินค้าเกษตรเนี่ยที่ในอยู่ในแต่ละพื้นที่นั้นเนี่ยยังคงปริมาณเท่าเดิมได้นะครับ
มาถึงเรื่องของแหล่งน้ำธรรมชาติกันบ้างนะคะ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ ก็ขอความร่วมมือเกษตรกรนะคะ ในลุ่มน้ำเจ้าพระยาค่ะ ให้เลื่อนการเพาะปลูกพืชออกไปก่อนนะคะ หลังจากที่พบว่าปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำนั้นมีต่ำกว่าเกณฑ์นะคะ ก็กลัวว่าอาจจะส่งผลกระทบต่อพืชที่เกษตรกรปลูกได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็คาดว่าน่าจะต้องเลื่อนกันไปก่อน และคาดว่าต้นเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ ปริมาณของน้ำก็จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติค่ะ นายยุคลลิ้มแหลมทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เปิดเผยถึงสถานการณ์น้ำในภาพรวมขณะนี้ ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่สามารถบริหารจัดการได้ เนื่องจากกรมชลประทานได้มีการติดตามสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยามาอย่างใกล้ชิด โดยพบว่าจะเกิดฝนทิ้งช่วงตั้งแต่กลางเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาไปจนถึงปลายเดือนกรกฎาคมดังนั้นจึงได้ชี้แจงและทำความเข้าใจกับเกษตรกรกลุ่มผู้ใช้น้ำในลุ่มเจ้าพระยาอย่างใกล้ชิด เพื่อวางแผนการเพาะปลูกร่วมกัน รวมทั้งได้มีการบริหารจัดการน้ำในสี่เขื่อนหลัก ได้แก่เขื่อนภูมิพล เขื่อนสิริกิติ์ เขื่อนป่าสัก และเขื่อนแควน้อย โดยพบว่าขณะนี้เกษตรกรมีการเพาะปลูกไปแล้ว หกล้านสองแสนแปดหมื่น ไร่ หรือคิดเป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากพื้นที่เป้าหมายทั้งหมด เก้าล้านเจ็ดแสนสามหมื่น ไร่ จึงยังคงเหลือพื้นที่ที่ยังไม่มีการเพาะปลูกอีกประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดตาก อุตรดิตถ์ สุโขทัยบางส่วน และพื้นที่ฝั่งตะวันออกของลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่าง ที่ยังคงเลื่อนทำการเพาะปลูกออกไปก่อนโดยคาดว่าจะเริ่มทำการเพาะปลูกได้ในช่วงปลายเดือนกรกฎาคม หรือต้นเดือนสิงหาคมนี้ เพราะจะมีฝนตามปกติ และสำหรับพื้นที่ที่เกษตรกรเพาะปลูกไปแล้ว หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นนะคะ ทางกรมชลประทานจะบริหารจัดการน้ำให้กับเกษตรกร และจะมีการจัดการน้ำเพื่อให้มีปริมาณน้ำต้นทุนเพียงพอ ที่จะจัดสรรน้ำในการปลูกพืชฤดูแล้ง ซึ่งคาดว่าการปลูกข้าวนาปรังในเขตชลประทานจะลดลงกว่าปีที่ผ่านมาโดยจะอยู่ที่ สี่ ล้านไร่ จากปีที่ผ่านมามีการเพาะปลูกถึง เจ็ดล้านสามแสนไร่ โดยในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้กรมชลประทานคาดว่าจะมีปริมาณน้ำใช้การได้ประมาณ เก้าพัน ล้านลูกบาศก์เมตร โดยเฉพาะปริมาณน้ำจากสองเขื่อนหลัก คือเขื่อนภูมิพลและเขื่อนสิริกิติ์ที่ขณะนี้มีปริมาณน้ำไหลลงอ่างเพิ่มขึ้นโดยเขื่อนภูมิพลขณะนี้ปริมาณน้ำไหลลงอ่างประมาณ สอง ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน และเขื่อนสิริกิติ์มีปริมาณน้ำไหลลงอ่าง สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน ทางด้านนายเลิศชัยศรีอนันต์ผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมชลประทาน ด้านจัดสรรน้ำและบำรุงรักษากรมชลประทานเปิดเผยว่า สำหรับในพื้นที่ภาคอีสานตอนบนนั้นขณะนี้เกษตรกรได้เริ่มทำการเพาะปลูกแล้ว เนื่องจากมีฝนตกหลายพื้นที่และมีปริมาณน้ำไหลเข้าอ่างเพิ่มขึ้นแต่ในด้านอีสานตอนล่างที่กรมชลประทานยังขอให้เกษตรกรเลื่อนการเพาะปลูกออกไปก่อน เนื่องจากปริมาณน้ำในเขื่อนยังมีอยู่น้อย เฉลี่ยยังต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุอ่าง นายวราเทพรัตนากรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะก็ได้มอบนโยบายให้กับทางกรมการข้าวค่ะโดยเน้นให้ทำงานแบบบูรณาการนะคะแล้วก็สร้างความเข้มแข็งให้กับพี่น้องเกษตรกรนอกจากนี้นะคะก็ให้เพิ่มเรื่องของผลผลิตคุณภาพข้าวเพื่อการส่งออกค่ะ นายวราเทพรัตนากรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เข้าตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของกรมการข้าวเนื่องในโอกาสการเข้ารับตำแหน่งใหม่ซึ่งจะดูแลการทำงานของกรมการข้าวกรมส่งเสริมการเกษตรและองค์การตลาดเพื่อการเกษตรหรืออตก โดยจะบูรณาการการทำงานของหน่วยงานให้มีความสอดคล้องกันเพื่อให้การทำงานเป็นระบบมากขึ้นและช่วยเหลือรองรับให้การสนับสนุนกับเกษตรกรได้มากยิ่งขึ้น นายวราเทพยังได้ฟังบรรยายเกี่ยวกับการดำเนินการโครงการที่ผ่านมาของกรมการข้าวซึ่งมีศูนย์วิจัยข้าวอยู่ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ศูนย์ ดูแลการพัฒนาพันธุ์ข้าวใหม่ๆที่สอดคล้องความต้องการของสถานการณ์ความต้องการในตลาดและศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวอีก ยี่สิบสาม ศูนย์ที่ได้รับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ ทั้งหมดอีกทั้งยังได้มีการจัดบูธนิทรรศการเพื่อแสดงความชัดเจนของการดำเนินงานในโครงการต่างๆ เช่นนิทรรศการการลดต้นทุนการผลิตข้าวโดยปัจจุบันมีหมู่บ้านต้นแบบในการดำเนินงานแล้วทั้งสิ้น ยี่สิบหก หมู่บ้านใน ยี่สิบหก จังหวัดทั้ง สี่ ภาค ซึ่งจะดำเนินงานภายใต้มาตรการเดียวกันในการลดต้นทุนการปลูกข้าว คือนโยบาย สาม ต้องทำ สาม ต้องลด นิทรรศการเขตเศรษฐกิจข้าว คือการจัดทำแผนการใช้ที่ดินเพื่อการผลิตสินค้าเกษตรหรือโซนนิ่งนิทรรศการข้าวบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ จี ไอ โดยปัจจุบันประเทศไทยมีข้าว จี ไอ ที่ขอขึ้นทะเบียนทั้งสิ้น เก้า สายพันธุ์ ขึ้นทะเบียนแล้ว แปด สายพันธุ์ ซึ่งตอนนี้เหลือเพียงแต่ข้าวพันธุ์ลืมผัวเพชรบูรณ์ที่ยังรอการพิจารณาขึ้นทะเบียนอยู่ นิทรรศการข้าวที่ได้รับการรับรองจากกรมการข้าว โดยรับรองไปแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบสาม สายพันธุ์ จากทั้งหมด สองหมื่น สี่พันสามร้อยสี่สิบสอง สายพันธุ์ และนิทรรศการสร้างมูลค่าเพิ่ม เพื่อเป็นการยกระดับของผลิตภัณฑ์ข้าวให้มีความหลากหลาย เหมาะกับตลาดที่ต่างกันออกไป อย่างเช่น ชาข้าว เฟอร์นิเจอร์ เวชสำอางจากรำข้าวและอาหารเสริม นายวราเทพยังบอกด้วยนะคะว่าสิ่งที่เพิ่มเติมนั้นก็จะอยู่ในส่วนของนโยบายรัฐ คือเรื่องของการรับจำนำข้าวที่จะหาแนวทางแก้ไข เพื่อให้มีประสิทธิภาพในการทำงานมากยิ่งขึ้น สามารถช่วยเหลือเกษตรกรได้อย่างตรงจุด รวมไปถึงทำให้เกิดสมดุล และยังเน้นการทำงานของกรมการข้าวให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เพื่อให้รองรับกับความต้องการของเกษตรกร ในเรื่องของข้อมูล เมล็ดพันธุ์ พันธุ์ข้าว รวมไปถึงการเฝ้าติดตามโครงการต่างๆที่ดำเนินการอยู่ เราไปฟังเสียงคำชี้แจงเหล่านี้นะคะจากรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คุณวราเทพรัตนากรค่ะ
วันนี้ที่จะมีเพิ่มเติมก็คือเรื่องของภารกิจตามนโยบายของรัฐบาล ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของโครงการรับจำนำข้าว ซึ่ง ท่านนายกรัฐมนตรีได้ มีบัญชามอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทุกกระทรวงนะครับ ไปพิจารณาหาแนวทางที่จะดำเนินการ เพื่อให้นโยบายโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยมีประสิทธิภาพ แล้วก็สามารถดำเนินการเพื่อช่วยเหลือชาวนาหรือเกษตรกรได้นะครับ โดยที่นโยบายยังเป็นนโยบายเดิมอยู่ หรือถ้าจะมีการปรับปรุงอย่างไรเนี่ยก็จะต้องยังรักษาไว้ซึ่งรายได้ของเกษตรกร นะครับ ควบคู่กับเรื่องของการดู ความสมดุล ทุกด้านนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ผ่านมาเราพูดถึงความสมดุลที่นโยบายจะต้องใช้เงินงบประมาณไปในการดูแล ก็คือวินัยทางด้านการคลัง เพราะฉะนั้นกรมการข้าวก็เป็นกรมหนึ่งซึ่งจะมี ภารกิจที่จะต้องสนับสนุนนโยบายโครงการรับจำนำข้าวด้วย ก็คือตั้งแต่ต้นทาง คือตั้งแต่เรื่องของการลดต้นทุน การผลิตเรื่องของ พันธุ์ข้าว เรื่องของการดูแลรักษา สายพันธุ์ต่างๆ ซึ่งจะเป็นความยั่งยืนในเรื่องของอาชีพ ชาวนาไทยในอนาคตนะครับ
ช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะกลับมาติดตามเรื่องของการระบายข้าวในสต็อกของรัฐบาลค่ะ